ของแต่งบ้านที่ อันนี้แบบว่าเป็นญี่ปุ่นเลย จ๊ะเอ๋ นี่เป็นของฝากได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นกก็อยู่ที่ห้างนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าร้านDaisoที่ญี่ปุ่นมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางเดินไปนะคะ ด้านขวานี้จะเป็นร้านสตาร์บัคนะคะ นกก็ยังไม่เคยเข้าเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนเนาะ ติมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินอะไรไปดูกัน อืม ตอนนี้นกก็สั่งอาหารแล้วนะคะ นกสั่งเป็น จิคัวเทนโซบะ เย็นนะคะ เป็นแบบเย็นเนาะ หกร้อยห้าสิบเยนนะคะ เดี๋ยวรอเขาเรียกเนาะ ตอนนี้โซบะนกก็มาแล้วนะคะ มาค่ะ มากินข้าวกันอิตาดากิมัส กินแล้วนะ โกจิโซซามาเดสกินเสร็จแล้วค่ะ ไปลุยกันต่อเลย ตอนนี้นกก็ยังไม่ไปนะคะ กินไอติมก่อน มากินไอติมด้วยกันนะคะ
อยู่ที่ศูนย์อาหารนะคะ เขาก็จะมีที่กั้นเห็นไหมที่กั้นใสๆนี่นะคะของนกก็มีนะ
ไปค่ะ รอบนี้ไปกันจริงๆแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้าน Daiso แล้วนะคะ นี่เป็นร้าน Daiso นะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านนกเนาะ ข้างหน้าก็จะมีเป็นพวกพัดลมขายนะคะ เพราะช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะ ห้าร้อยเยนค่ะ ห้าร้อยเยน แล้วก็จะมีแบบ โอ้ มีหลายแบบมากเลย อันนี้ก็จะห้าร้อยเยน อันนี้ที่จะเป็นแบบติดโทรศัพท์ได้ ยู เอส บี นะคะ เสียบ ยู เอส บี เนาะตัวนี้ เสียบ ยู เอส บี แล้วก็จะเป็นแบบมีฝาครอบก็มีนะคะ โอ้ มีเป็นแบบนี้ด้วย รูปการ์ตูนต่างๆนะคะ พวกการ์ตูนนี้ก็จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ น่าจะหนึ่งร้อยเยน สามสิบบาท อันนี้สองร้อยเยนนะคะ อันนี้สองร้อยเยน ไปดูกันค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพัด ถ้าช่วงเทศกาลไหนใช่ไหมคะ สมมติเป็นหน้าร้อนก็จะเป็นพวกพัด เป็นพัดลมอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงปีใหม่เขาจะเป็นของปีใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นช่วงวาเลนไทน์ก็จะเป็นพวกหัวใจอะไรเกี่ยวกับวาเลนไทน์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวนกเอาตะกร้าก่อนเนาะ หยิบตะกร้าค่ะไปค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง อู้น้องการ์ตูนน่ารัก กระต่าย กระต่ายตัวนี้ห้าร้อยเยนนะคะ ตัวใหญ่ ก็จะมีน้องหมา น้องแมว ห้าร้อยเยน ตัวเล็กนี้จะ ตัวนี้จะสามร้อยเยนนะคะ ตัวนี้จะหนึ่งร้อยเยนเนาะช่วงนี้หน้าร้อนเขาก็จะปลูกผักกันเยอะนะคะ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์ผักขาย แล้วก็จะมีที่เพาะ ที่เพาะพันธุ์ผักนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีดินขายด้วยนะคะ มีหลายอย่างมาก เดี๋ยวจะนกจะพาไปดูค่ะ มีปืนฉีดน้ำขายเหมือนบ้านเราด้วยนะคะ นี่เนาะ สำหรับเด็กๆเล่นกันนะคะ หน้าร้อน ปืนฉีดน้ำก็อยู่ที่ห้าร้อยเยนนะคะ ก็จะมีหมวก มีแว่นตานะคะ มีหมวก หมวกนี้ หมวกถักสานนี้ห้าร้อยเยนนะคะ ส่วนด้านล่างนี้จะ สองร้อยเยน สามร้อยเยนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นรองเท้านะคะ ลวดลายเยอะมาก พื้นรองเท้านี้ก็จะอยู่ที่ กี่ร้อยเยนนะ น่าจะหนึ่งร้อยเยนนะ เพราะมันไม่มีราคาบอก ตรงแผนกนี้ก็จะเป็นแผนกพวก เอ่อ เกี่ยวกับรองเท้าทั้งหลายนะคะ รองเท้าต่างๆ มีเชือก มีที่ กันกัดนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเป็นเชือกผูกรองเท้า แล้วก็จะมี ไม้นะคะ ไม้เอาไว้ แคะรองเท้านะคะ แคะส้นเนาะ ไม้ใส่รองเท้าเนี่ย เวลานะคะก็จะ ทำอย่างนี้นะคะ ใส่ ฟึบ ง่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้า ตรงนี้ก็จะเป็นมาร์ค ลวดลายต่างๆนะคะ ส่วนแผนกนี้ก็จะเป็นพวกของแต่งบ้านนะคะ อินทีเรีย อินเทอร์ การ์ตูน ตอนนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์ติดผนัง ก็จะมีแจกัน แจกันอันนี้ กี่ร้อยเยน ไม่บอกราคา ร้อยเยนหรือเปล่า หรือสองร้อยเยน ไม่แน่ใจ สองร้อยเยน ถ้าอันไหนราคามันต่างนะคะ เขาก็จะมีราคาบอกแยกไปต่างหาก ถ้าสมมติไม่ใช่ร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ร้อยเยนนะ เขาก็จะบอกราคาติดอย่างเงี้ย อันนี้ร้อยห้าสิบเยน อันนี้สามร้อยเยน ฝั่งนี้ก็เป็นของแต่งบ้านเหมือนกันนะคะ น่ารักกุ๊บกิ๊บกุ๊บเก๋ อันนี้จะเป็นตัวอักษรต่างๆนะคะ A B C D E นะคะ จะมีแบบเป็นเหล็กแล้วก็จะมีแบบเป็นอะไรนะ เป็นตัวไม้ก็มีนะ ตัวไม้ของใส่หมดแล้ว นี่นะคะ น่ารัก ของน่ารักน่ารักเยอะเลย นกหมดตังไปกับพวกนี้เยอะมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกน้ำหอมปรับอากาศนะคะ เทียนหอม น้ำหอมนะคะ แต่งบ้านนะคะ ให้บ้านเราหอมๆเนาะ นกก็ชอบเหมือนกันนะ ให้บ้านหอมๆ นี่ก็จะเป็นเทียนหอมนะคะ แล้วก็จะมี อ่ะ อ่ะ ข้างบนจะเป็นธูปหอมค่ะ ข้างล่างจะเป็นที่ใส่เทียน แล้วก็จะเป็นเทียนนะคะ แล้วก็จะมีเทียนหอม นี่นะคะ มันก็จะมีหลายรูปแบบเนาะ ของแต่งบ้านที่ญี่ปุ่นเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ นี่นะคะ อันนี้เป็นช่อใช่ไหมอ๋อ อันนี้เป็นก้าน ก้านหนึ่ง อันนี้หนึ่งร้อยเยนนะคะ ถ้าเป็นช่อ สมมติเป็นช่อใช่ไหม ถ้าเป็นช่อมันก็จะราคาต่าง ไหนนะช่อ นี่ค่ะ อันนี้เป็นช่อ ช่อดอกกุหลาบ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ไม่มีราคา สงสัยหนึ่งร้อยเยน ตรงโน้นก็ดอกไม้นะคะ ฝั่งนี้ก็ต้นไม้ดอกไม้สีเขียวๆ แบบเห็นแล้วสบายตานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นไม้เราเอาไปประกอบเองนะคะ จะมีแบบแบบเป็นธรรมดาแบบนี้ ใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบเป็นอีกแบบนึง จะเป็นแบบนี้นะ ของนกซื้อแบบนี้ไปตรงนี้ก็จะเป็นแต่งบ้านเหมือนกันนะคะ นี่นะ ถ้าแบบใครแต่งงานที่นี่แบบว่าได้เลยนะคะ จัดแบบ จัดได้อะ เนี่ย น่ารักน่ารัก ตอนที่นกแต่งงานนะ คือตอนนั้นยังไม่ได้มาอยู่ญี่ปุ่นไง เราก็ยังไม่ได้เดินเยอะก็เลยไม่รู้ ก็สั่งที่ไทยหมดทุกอย่างนะคะ คือที่นี่แบบว่ามีครบอะ ดูสิ ดอกไม้ช่อแบบว่าจัดไว้ให้เรียบร้อย โอเมเดโต ต่อไปก็จะเป็นแผนกถ้วยชามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้ว ถ้าเป็นเทศกาลไหนก็จะมีแบบนั้นออกมาวางขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวเนาะ สีพาสเทล อันนี้ก็จะเป็นลวดลาย อันนี้นกให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะมันเยอะมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วกาแฟแก้วน้ำถ้วยซุปต่างๆ โอ้ยแบบน่ารักอ่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย อันนี้ก็จะเป็นถ้วยเล็กๆนะคะ โอ้น่ารัก น่ารักไปหมด ดูสิ กระจุมกระจิมอันนี้แค่ร้อยเยนนะคะ สามสิบบาท แบบว่าน่ารักมาก เยอะละลานตา นกมาที่นี่นะคะ ไม่ต่ำกว่า สองชั่วโมงอะ ไม่รู้จะเดินอะไรนักหนา อันนี้ก็เป็นถ้วยข้าวนะคะ ถ้วยข้าวแก้ว ถ้วยซุปก็มีนะคะ อันนี้เอาไว้ทำไข่ตุ๋นได้นะคะ น่ารักกระมุงกระมิง อันนี้ โถเหล้านะคะ <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้ขวดใส่ เหล้านะคะ โอซาเกะ ขวดใส่สาเกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆน่ารักน่ารักมุ้งมิ้ง นี่นะคะ น้องหมา เยอะแยะค่ะ ตรงนี้เป็นแบบว่าถ้าใครมาญี่ปุ่นแบบว่าเป็นของฝากได้เลยนะคะ แต่ส่วนมากน่าจะผลิตที่จีนนะ <laughs> น่าจะผลิตที่จีน มันมาดูฝั่งนี้กันบ้าง อืม ตุ๊กตา น่ารัก ตรงนี้เป็นของฝากได้ค่ะ อันนี้แบบว่าเป็นญี่ปุ่นเลย จ๊ะเอ๋ นี่เป็นของฝากได้ค่ะ สองร้อยเยน หกสิบบาท น่ารักเห็นไหม ใครมาญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้เป็นของฝากได้เลยนะคะ หกสิบบาท เอาไม่ถึงสิ เรทตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบกว่าบาทเอง ไม่ถึงสามสิบ นี่ อันนี้ร้อยเยน ยี่สิบกว่าบาท ของฝากได้จ้า นี่ แมวเหมียว น่ารัก อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นที่ติดเสื้อหรือเปล่า อ่า ที่ติดเสื้อจริงๆนะคะ นี่ ญี่ปุ่นเลย Made in Japan นะ อันนี้น่าจะ Made in Japan ตรงไหนล่ะ ไม่เห็นมี อ่า Made in Japan นี่ของฝากได้นะคะ ใครมาญี่ปุ่นสนใจนี่เลยค่ะ ของฝาก ทั้งหมดโควิดแล้ว มาเที่ยวญี่ปุ่นกันนะคะ